5 3 เซต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง
BONAFIDEPICH
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูกับ
EXO
วันนี้นะคะ EXO-L ยังเป็นอยู่ใช่ไหม
ยัง อยู่แหละเอออยู่แหละ
เขาจะนำเสนอวงของเขานะคะ เพราะว่า EXO ได้ทำการ comeback นะคะในรอบหลายเดือน <laughs> เอา
แล้วก็คำมานานแล้วด้วย
แต่ว่าเรา
เพิ่งได้มาดู
คือเพิ่งได้มาดูใช่ ชื่อเพลงว่า
Don't fight the feeling เออ โอเค เอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
ไป เออ มาแล้ว เป็นเซต
อวกาศเหรอ
อวกาศ ใช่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 
โอ้ น่านะเหมือนขึ้นเครื่องบินอะ
โอเค
เซล อันนี้โลก EXO
เขาใส่คำว่าประวัติศาสตร์มาด้วย ไอฉากที่มีตัวอักษรเมื่อกี้
เหรอ
ใช่ มันเป็นคำว่าประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลย
อุ้ยอุ้ย yeah
หล่อปะ คนนุ่มนิ่มของกูอะเขายังหล่อมากเลยอะ
แนวคะสวัสดีค่ะเมน โอ้นี่ก็เมนกูนะ
กูชอบท่อนนี้มาก
โอ
เข้ากับพี่ชานยอลมาก
้ บีดดีจังเลย
ใช่ ฟังง่ายบีฟังง่ายมาก
โอ้ย
ก็ไม่รู้แล้วว่าเป็นใคร Don't fight feeling
อุ้ย บีดมันดีอ่ะ บีดแบบฟังง่าย
ใช่
ว้าว
แอคใหญ่ค่ะ คนนี้ Exoplanet นะคะทุกคน
อ๋อเออด้านบน
ใช่
อุ้ย
นิดหนึ่ง เนี่ย น่ารักมาก
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
จริง อยากให้มี stage อะท่อนนี้น่าจะน่ารักมากเลย ความยาวนะฮะ EXO ต้องเป็นความยาวค่ะ
โอ้ ว้าวอุ้ยเท่ ว้าว
พี่เลก็มานะคะทุกคน
อุ้ย แรงมาก ไม่เห็นพี่เลนานมากอ่ะ น่ารัก ที่สุดเลยกูอะ
생각이 많은 밤 그냥 단순한 걸 원해. 새벽처럼 달려 겁없이 저질러 지금 이 느낌 때 믿을 거야.
ว้าว ว้าวอุ้ยอันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกอะไรวะเวลาฉายออกมา
โปรเจคเตอร์ ปะโฮโลแกรม
เออใช่โฮโลแกรม
เอา ฟังง่าย
จบแล้วจ้ามีแค่นี้อ๋อยังนิดนึง
ไอ้แบ็คยอนแทยอนลีโอใคร
มีความครีเอทีฟนิดหน่อย
ฟังนะคะ
With EXO-L ค่ะทุกคน
ของ EXO-L
โอ้ย เออคืออะไรอะมิติเวลาเหรอระบบมิติจักรวาล
โอ้
ประมาณนั้นเป็นเหมือนช่องรูหนอน
เพลงฟังง่าย
feel นั้น
เออแต่เพลงฟังง่ายเราชอบสีใน
อืม สดใสด้วย
MV นี้ MV สีสวยมาก
อืมสดใสด้วย
ติดฟ้า
อืมติดฟ้า
ใช่
ติดฟ้า
ติดอวกาศมันก็
อืม
อวกาศ
แต่ว่าสีมันไปโทนเดียวกันหมดเลยแม้กระทั่งตอนที่มันเป็นเหมือนระเบิดอะ ตอนที่แบบเปลี่ยนสีจากสีฟ้าเป็น
อืมอืมอืม
อ๋อ
สีแดงอะ
ท่อนจบอะนะ
อันนั้นก็สวยใช่อันนั้นก็สวย
อืม อืม
ชอบความมีพี่เลอะแบบ
แต่ถ้าฉันจำไม่ผิดนะคือดูมานานมากนะ <laughs> ขอโทษอาจจะลืมไปนิดนึง
อืม
อ่ะ
ก็คือจริงๆอ่ะไม่ได้ถ่ายด้วยกันพี่เลถ่ายแยก
รู้รู้รู้ ใช่ใช่ใช่
เออแต่เอามาตัดรวม นั่นแหละประมาณนั้น
อ๋อ
เทคโนโลยีก้าวไกลจริง
ก็ตอนแรกกูตอนดูครั้งแรกเลยนะดีใจมากอุ้ยพี่เลมาสักพักหนึ่งไปดูเบื้องหลังอ๋อถ่ายคนละที่กูแบบ เมื่อ นึกว่ามาเจอกันแล้วกูแบบ
ๆเออ
โอเค แต่ก็เป็น moment ที่แบบน่ารักดีได้เห็นพี่เลได้ฟังพี่เลร้องแล้วอะคือแบบทุกแบบถ้าแบบอยู่มานานอะตั้งแต่2017ที่มันโดนตัดชึบอะ
อืม
แล้วมันไม่ใช่9คนอะแบบ โอ้ ก็แบบพี่เลกลับมาสักทีกลับมาสักทีอะนึกออกปะแต่แบบพอได้เห็นเนี้ยแบบโอ้
อืม มันชุ่มชื่นหัวใจเนาะ
ดีใจเออมันดีใจมันชุ่มชื่น เอาเป็นว่าเรามีอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง Rose ของเดียว
ใช่
เราไปดูกันดีกว่าค่ะ เดียว
Mnet ประสั้น
เอ็มสอง
เอ้ยแต่ MV ดูแบบ
หม่นอุ้ย อุ้ย
เอาสดใสแล้ว
สดใสแล้ว
เพลงแบบนี้ต้องชิลแน่เลย
먼지 없는 파란 하늘 위로
โง่
바람 따라가는 구름처 럼
สดใส โอ้
อุ้ยอุ้ยดีว่ะอันนี้ดี
멀리 가지 말아요.
그대로 머물러줘 my baby.
ว้า
내 맘에 매일 봄날 같은 그대 예뻐요. 좋아요. 어떡하면 내게 올까요?
โอ้
이러는 내 모습이 쑥스럽고 간지러워도
ทีมงานอาร์ตเก่งเหมือนกันนะกว่า
어 쩔 수 없
จริง
จะทำทีละช็อตอะ
죠. 그 대 사랑해요 baby.
เฟรมต่อเฟรมอ่ะ
อืม
눈 뜨면 생각나는 사람이
อู้
그대란 걸 그대는 알까요?
เหมือนถ่ายง่ายนะแต่ไม่ง่ายนะ
ใช่
모른 채 하지 마요.
โรส
다 알고 있잖아요. Oh maybe baby. 매일 봐도 그 대 예 뻐요.
ว้าว อันนี้ดี น่ารัก
좋아요. 어떡하면 내게 올까요? 이러는 내 모 습
สวย
สวยมาก
이 쑥스럽고 간지러워도 어쩔 수 없 죠.
อันนี้ถ่ายจริงปะ
내 사랑이 돼 요
หมายถึงสถานที่จริงปะ
ไม่แน่ใจ
baby. 동네 꽃 집을 찾 아 그 대 에게
เรายังไม่เคยดูเลยสักอย่างของรถอะ ข้ามตัวเองมาทุกอันเลย
주고 싶은 꽃 아무리 고민해도 다른 꽃이 장미밖에 없어. 용기 내 한가득 품에 담아 그대에게 가고
ว้าว
있어
เออ
แล้วเพลงดีมาก
요. 장미보다 그 대
ฟังเพราะ
ว้า
예뻐요.
ฟังง่ายด้วย
사실은 말로 표현을 잘 못해요.
โอ
이러 는 내 모습이 쑥스럽고 간지러워도 어쩔 수 없죠.
้
오늘부터 우린 lover.
อื
โว้ยหวานหวานเชีย
ม อืม
อื
อ่าโอ
ม เดี๋ยว
้
เป็นเพลงฟังง่ายอีกแล้วอ่ะ
ใช่
แต่ว่าสำหรับเรารู้สึกว่ามันมีความเล่น art เยอะ ฝ่าย art ต้องทำงานหนักแน่นอนที่แบบว่าทำกราฟิก motion อะไรต่าง
อืม คือทีมถ่ายแบบถ่ายแป๊บเดียวจริงๆอะ
ๆคือ
ถ่ายวันเดียวเสร็จเลยนะอันเนี้ย
มันเหมือนแบบคือมันเหมือนตาม MV เลยว่าแบบเราสามารถเพลงฟังเพลงนี้ตอนแบบว่าปั่นจักรยานได้ทำตอนแบบเอออะไรก็ได้แบบสบายๆไม่ต้องซีเรียสมากแต่
ขับรถ ใช่ ทำงานศิลปะก็ดีนะเพลงเนี้ย
ใช่แต่ว่าเนื้อเพลงปังมาก
หวานมาก
หวานหยด
หวาน
แบบมีการแบบว่าในอ้อมแขนของฉันมีแต่ดอกกุหลาบเออดอกกุหลาบจะให้คุณหนึ่งมีความแบบหวาน
ดอกไม้ที่แบบเราไปให้คุณ แล้ว ก็แบบมันก็เขินนะแต่ก็ช่วยไม่ได้อ่ะ
แล้วก็มีความแบบ
แล้วตอนนี้ก็เป็น lover กันแล้ว
เออมันมีความขิงเบาๆแม่ มัน so cheesy แต่มันดูมีความแบบความเป็นธรรมดาที่แบบ normal normal สบายสบายที่แบบ
อ่า normal
เราปั่นจักรยานไปเจอเด็กเจออะไรเจอ
อ่า
ของต่างๆที่อยู่บนนู่นบนนี่พระจันทร์ก้อนเมฆทุกอย่างอะเพราะมันเริ่มเล่าหลายๆอย่างด้วยความแบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเพลงมันก็แบบ
อืมอืม
หวาน
ใช่นี่ก็คิดว่าอารมณ์อาจจะเป็น feel แบบว่า ออกเดท
เออ
เพราะว่ามันเริ่มต้นด้วยเช้าฉันก็ไป
เหมือนคลั่งรักเบาๆดื่มกาแฟอุ่นๆเออไม่ต้องสนใจโลกภายนอกใส่หูฟังอะไรนะเออใครเรียกก็ไม่ได้ยิน
เออ feel ข้างรักแบบออกเดทตอนเช้าปั่นจักรยานเล่นเออ ใช่ แบบเหมือน ทั้งโลกมีแค่เราสองโลกเป็นสีชมพ
เออ ถึงแม้จะไม่มีอะไรอยู่ใน
ู
MV ที่บอกว่ามีคนหรือว่ามีความรักแต่ก็ดูว่ามีแค่ดอกไม้
เนี่ยเออใช่ ใช่มันเป็น feel นั้น feel หวานหวานหวานจริงหวานมากคลิปนี้หวานมาก
หวานเจี๊ยบ
เออ แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกเพราะว่าเพลง EXO สองเพลงนี้ฟังง่ายมากใช่
ใช่ปกติเพลง EXO จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองตลอดเลยแบบ I don't think so แล้วก็แบบ
อืมใช่ใช่ใช่มัน
you can call me monster ตึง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 
ใช่มันจะมีความฟังยากกว่านี้อ่ะ ใช่มันจะมีความฟังยากกว่านี้แล้วก็เป็น SM สไตล์ที่ไม่ได้ง่ายแบบนี้อ่ะเออเออประมาณนั้น
แปลก แต่ก็ยังมีความแบบท่อนติดหูแบบยายายาอย่างเมื่อกี้ก็
ใช่
Don't fight the feeling
อ๋อ
เอออะไรแบบเนี้ย
อืม
โอเค
ก็น่ารักดี
อืม
จริงๆก็ หมดแล้วเนาะ อืมก็แบบเออก็น่ารักเพลงฟังง่ายก็
อย่าลืมไปติดตาม
อย่าลืมไปติดตามหาฟังกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วก็
ด้านล่างใช่
ถ้าทุกคนชอบนะคะก็อย่าลืมไปกดไลค์
กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกด
กด subscribe กระดิ่งให้เรา BONAFIDEPICH นะคะแล้วก็ไปฟังเพลงของต้นฉบับกันด้วยนะคะ
ใช่
จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description นะคะทุกคนเอาล่ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
지금 할 수 있는 미친 짓. Don't fight the feeling. 본능대로 가. Don't fight the feeling.